พี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นั่นน่ะ ซ้อแอนมาแล้ว เอาแม่แฟนอยู่ โอ้มาท่านเตือน มาแล้วค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะโอ้
โอ้ย
ยโอ้ยขึ้นมาล่มใส่คักแท้อุ้ย
มันเลยพอเห็นซ้ำ
โอ้ยไม่ล่มใส่คักซะโอ้
ไว้
โอ้ยคือล่มใส่คักแท้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา
เอาไห้จ้อยนั่นแหละจะล่มแห้งหลาย
เป็นตะยานเป็นตะยาน
จะล่มแห้งหลายลูกขอแล้วไห้เห็นบ่ลูก <laughs> บอก
พี่เจรินเอาเสื้อผ้ามาให้นี่เห็นไหม
เออ ทำไม
หิวนอน
ฮะ
เรียนน้ำหลายล่าง
ฮะ
อุ้ยดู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 
โมงว่างยัง
จ้าสวัสดีค่ะ อุ้ยพี่เชอรีนเอาอะไรมาฝากคะ พี่เชอรีนเอาอะไรมาฝาก
ฮะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ฮะโอ้ยอยากไปหาลุงบ่ลูก
เป้าใจเขาว่าช่วงเพลงแรก
มาแล้วซ้อมมา อันนี้ลูกอ่าน้องอ่า น้องไอ อันนี้น้องเชอรีนนะคะ ลูกอ่าเอโอนะคะ
ใส่ชุดสวยจังเลย หนูลูกใครเนี่ย ลูกใคร
แมงเด้อ ลุงบ่ให้ร้องเพลงเนี่ย
สวัสดีจ้าโอ้ยสวัสดีจ้ากับเป็นติลูกสวัสดีจ้าหรือยังสวัสดีจ้าหรือยัง ไปนู่นเนาะอยากไปเวทีอันนี้ก็จะขึ้นเวทีคือกันนี่
แม่เพิ่นโพสต์เฟซบุ๊กว่าจะมีแต่กินอย่างเดียว
ตัวลุม คิดถึงคิดถึง
เปิดเปิดเองยูทูบเองก่อนอย่างเดียว
ไหนซิแม่